เนล เจอยากคุยกับเนลนะ
เลิกกันแล้วมีอะไรต้องคุยกันอีกเหรอ
เจแค่อยากบอกว่า เจขอโทษ
เราว่ารุ่นนี้เหมาะกับเจดีนะ เจชอบสีอะไรอะ
เจว่า เจชอบสีดำ นี่อันนี้สวยอันนี้สวย
ชอบแบบไหนอ่ะ อืม งั้น วันเกิดเจปีเนี้ย เนวขอซื้อให้นะ
จริงเหรอ
นี่ ของที่บอกว่าจะมาเอาอ่ะ
เนล เอานาฬิกาเจลงในถุงดำเลยเหรอ เจรู้สึกผิด เจขอโทษนะเนล
ทำขนาดนั้นแล้วจะมาขอโทษทำเหี้ยอะไรวะ
คือเจรู้สึก